และหลายคนต้องการโรงรถสไตล์โมเดิร์นหลังคาซ่อนรางน้ำสไตล์แบบร้านกาแฟแบบนี้ ทั้งหมด 68 ตารางเมตรครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ใต้หลังคาจะเป็น PU โฟม กันความร้อน กันเสียง ทำให้บ้านของเราเย็นสบายครับ เสาก็จะตกแต่งสไตล์แบบนี้มาดูใกล้ๆครับ สวยงามนะครับผมใช้เหล็กหน้า 4 แล้วก็ตัว 2 นิ้วนะครับตกแต่งตรงกลางแบบนี้สวยงาม ตัวป้ายหลังคาจะไม่เห็น เพราะว่ามีการทำซ่อนรางน้ำใช้เหล็กหน้า 6 ใช้เหล็กหน้า 4 ในการที่จะตกแต่งปลายหลังคาเพื่อเพิ่มความสวยงามครับ พื้นที่ประมาณนี้สามารถจอดรถได้ประมาณ 4 คัน มอเตอร์ไซค์รถกระบะประมาณ 4 คันได้แบบหลวมๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจต่อเติมหรือสร้างใหม่ก็ดีนะครับผมก็สามารถทักทายสอบถามกันได้นะครับผมในโซนแถวสุรินทร์ก็ถือว่าไปให้ได้เลยนะแต่ถ้าเกิดจังหวัดอื่นเดี๋ยวต้องดูกรณีพิเศษกันนะครับผมในเรื่องของการราคาการเดินทางอะไรต่างๆนะครับผมประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้บ้านหลังนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก 60%แล้วนะครับผมก็กำลังจะเสร็จเดี๋ยวไงถ้าเกิดใครสนใจการตกแต่งการทำไอเดียต่างๆ ก็สามารถกดติดตามกันเอาไว้นะครับและแชร์คลิปนี้ออกไปสำหรับใครหลายๆคนที่ต้องการ ทำแบบนี้จะได้รู้ว่าค่าวัสดุ ค่าอุปกรณ์ค่าแรงต่างๆ จะเป็นอย่างไรก็สามารถติดตามคลิปหน้ากันได้นะครับผมคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ